สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตาม วันนี้มาดูโค้งสุดท้ายทั้งบนและล่างนะครับเดี๋ยวผมจะตัดชุดเด่น3ตัว บนให้ดูนะครับท้ายๆคลิปนะฮะ งวดนี้ผมตัดออกมา ทั้งหมด เรียบร้อยแล้วนะฮะ เด่นบนนะครับได้2ชุดนะฮะ59กับ79นะครับ59กับ79นะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวเดียวกันเลย59กับ07นะครับงวด วันที่1เดือน9พ.ศ. 67นะครับ ตัดชุดเด่น3ตัว นะครับ ขอโทษเพื่อนๆหน่อยลืมไปหน่อยว่าผมจะตัดชุดเด่นให้ก่อนนะครับ ชุดเด่นด้านบนนะฮะ จาก2ชุดให้เหลือชุดเดียว นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ย ผมว่ามาพอๆกันเลย นะฮะ น่าจะพอๆกันเลยครับ ส่วน2ชุดนี้ผมตัดสินใจไม่ได้ นะครับชุดเด่น3ตัวนะครับ มีดังนี้ครับ
เอาข้าวแกงไปกินไหมคะ
ครับ
ถุงละ25 ค่ะ
ชุดเด่น 3ตัวนะครับ179 279 479 579นะครับฝากเพื่อนๆพิจารณาดูนะครับผมเป็นเพียงแนวทางให้กับทุกท่านเท่านั้นนะครับถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ งวดนี้สัญจรเบาได้เบาเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ